ผมรู้อนาคตตัวเองหมดเลยนะ ยกเว้นวันนี้อะแอปที่ชื่อว่า FateMate มันบอกอนาคตล่วงหน้าได้ สิบ ปีเลยครับ ทุกอย่างที่สำคัญในชีวิตผมมันเขียนไว้หมดเลย ตั้งแต่วันแต่งงานของลูก ไปจนถึงวันตายของผม มันบอกไว้เลยว่า ผมจะเสียชีวิตตอนอายุ แปดสิบเจ็ด ในห้องนอนที่บ้านหลังใหม่ อย่างสงบ พอรู้แบบนั้น ผมก็ไม่เครียดกับอะไรอีกแล้วครับ บริษัทไล่ออกเหรอ ไม่เป็นไร เพราะอีกสองปี ผมจะได้เป็นหัวหน้าแผนก แฟนบอกเลิกเหรอ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะแอปมันบอกว่า อีก หก เดือน ผมจะเจอรักแท้ ผมใช้แอปนี้เป็นเหมือนคู่มือชีวิตเลย ใช้ทุกวันทำตามเป๊ะ เหมือนเดินตามแผนที่ชีวิตที่มีคนวาดไว้ให้แล้ว จนกระทั่งเช้านี้ครับ ผมกำลังจะไปสัมภาษณ์งานที่แอปแนะนำ ระหว่างเดินข้ามถนน ผมเปิดแอป ดูเพลินๆ แล้วอยู่ดีๆ แอปมันก็ค้างครับ หมุนโหลด่วนๆ ไม่หยุดเลย ตอนที่ผมกำลังจะเงยหน้าขึ้น ผมก็ได้ยินเสียงแตรรถดังขึ้นมา แล้วแสงไฟหน้ารถก็พุ่งเข้ามาแบบเต็มตาเลยครับ แอปมันแม่นจริงๆ นะครับ แม่นทุกอย่างเลย ยกเว้นวันนี้